สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกันเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้เจ้าชายก็มาทักทายเป็นปกติเช่นเคยนะครับการเมืองร้อนแรงนะฮะบ้านเมืองเราร้อนแรงจริงๆประชาชนก็ลำบากขึ้นนะครับ หลายคนนี่ก็ดิ้นรนเพื่อเอาตัวรอดกันมากมายเลยทีเดียวนะครับการเมืองจริงๆมันเป็นเรื่องปากท้องนะ ประชาชนหลายๆคนที่หลับหูหลับตาที่ผ่านมานะตื่นตัวกันได้แล้วนะครับการที่เราจะ เลือกใครจะทำอะไร จะอยู่ฝ่ายไหนอย่างไรนี่ไม่เป็นไรหรอกมันเป็นสิทธิ์ของแต่ละคน แต่สิทธิ์แต่ละคนนี่แหละครับสำคัญที่สุดมันแสดงให้เห็นแล้วว่าวันนี้นะครับคนทั่วไปประชาชนเนี่ย เขาลำบากกันมาก หลายๆคนเนี่ยลำบากมากแม้กระทั่งตัวผมก็แย่เหมือนกันนะฮะไม่ได้พูดถึงคนอื่นเลยนะครับยกตัวอย่างตัวผมเหมือนกันครับค้าขายอะไรก็ไม่ได้นะครับทำอะไรก็ลำบากกันหมดส่วนใหญ่จะมีแต่คนขายของกัน นะคนซื้อไม่ค่อยมีเพราะเขาไม่มีตังค์เพราะอะไรอ่ะเพราะการไปถ่วงไปดึงนู่นดึงนี่ไอคนที่เขาบริหารแล้วก็ควรจะให้บริหารเหมือน ประเทศที่เขาเจริญแล้วเนี่ยนะครับสู้กันแทบตายนะฮะ สุดท้ายเวลาคุณแพ้ก็ต้องยอมรับการแพ้ก็ต้องปล่อยให้เขาบริหารไม่ใช่ไปขัดขวางนู่นนี่นั่นเขาจะบริหารบ้านเมืองจะทำเศรษฐกิจให้ดีนู่นนี่ก็ไปขวางไปดันไว้สุดท้ายคนที่ตายคือตัวประชาชนนะ เริ่มตาสว่างได้แล้วว่าเราควรจะ ยอมรับในสิทธิจริงๆนะครับไม่ใช่ว่า การเมืองเป็นการแค้นนะครับ เราเลือกโอเคเราไม่ได้เลือกเพื่อไทยสมมตินะครับเราเลือกก้าวไกลเลือกนู่นนี่นั่นก็เวลาเขาบริหารเราก็ควรจะส่งเสริมเขา ถ้าเราไม่ชอบถึงเวลาเลือกตั้งเราก็ไม่ไปเอาเขาก็แค่นั้นเองนะครับเอาล่ะครับท่านผู้ชมครับวันนี้เราก็จะมาพูดถึงเนี่ยผลพวงมาจากประชาชนอีกส่วนหนึ่งแล้วก็ไอ้พวกที่ อำมาตย์เสนาต่างๆพวกเนี้ย มันไปจากใครไปจากประชาชนส่วนหนึ่งที่ไปสนับสนุน นะครับถ้าไม่มีแนวร่วมพวกนี้ไม่มีพลังหรอกครับที่จะไปคัดค้านการแจกเงินดิจิตอลการจะปล่อยเงินออกสู่เกษตรกรฐานรากไกลปล่อยเงินอุตสาหกรรมอะไรต่างๆพวกนี้ นี่มันเลยเป็นสุญญากาศเห็นไหมฮะ เอามาดูคดีกันหน่อย ที่เราจะต้องจับตากันวันที่8นี่ครับนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินจะต้องส่งคำชี้แจงเรื่องการตั้งคุณพิเชษ นะครับคุณพิชัย นะฮะ คุณพิชัยขึ้นมาเป็นรองนายกรัฐมนตรีที่ปรึกษาต่างๆพวกนี้นะครับ ส่วนวันที่12ทีนี้ไปลุ้นพรรคก้าวไกล คดีล้มล้างการปกครอง แล้วก็วันที่18เราไปลุ้น112เป็นคดีที่อัยการสูงสุดสั่งฟ้องอดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณชินวัตรนะครับ แล้ววันที่27เป็นการฟ้อง ข้อหากบฏจากคุณสุเทพเทือกสุบรรณเรามาดูว่าทั้ง4วันนี้นะครับวันที่8 12 18 27เนี่ย จะออกหัวออกก้อยอย่างไรนะครับเราได้สะท้อนกันเป็นกระจกนะฮะ จะได้สะท้อนจะได้ส่ง เขาเรียกอะไรส่งความรู้สึกตัวเองไปใส่กระจกย้อนมาว่ามันเป็นยังไงบ้างเราจะได้รู้ว่าการขัดขวางการไม่ยอมรับในการบริหารการไม่ยอมรับผู้ชนะ นะคนแพ้ก็ต้องยอมรับอีก4 ปีการเลือกตั้งเราก็ตัดสินกันใหม่ เนี่ยมันถึงจะเป็นระบบที่เราจะต้อง ใส่ใจประชาชนทุกคนจะต้องมีสิทธิ์ ที่จะเลือก แต่เมื่อแพ้แล้วก็ต้อง ยอมรับความพ่ายแพ้เราเชียร์คนนี้เขาแพ้เราก็ต้องยอมรับเราเชียร์คนนี้คนชนะเราก็ต้องยอมรับ นะฮะ วันนี้พูดด้วยความรู้สึกว่า แทนเสียงประชาชนในหลายคนที่อดอยากกันตอนนี้เรียกว่าอดอยากเลยฮะหากินยากมากครับ คนที่จะจ้างเขาก็ไม่มีเงินจ้างเราเมื่อส่งงานแล้วทำงานแล้วเขาก็มีเงินจ่ายเราอีกทีหนึ่งเพราะว่างานที่เราส่งไปเราส่งเข้ามาเนี่ยเขาก็ไปส่งต่ออีกทอดหนึ่งเหมือนกันนะครับ จับตาลุ้นกันนะฮะอันนี้วันนี้เราพูดในเรื่องปากเรื่องท้องกันแล้วกันนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามครับสวัสดีครับ